สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นนี่นะครับ โหมดออนไลน์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ rank นะ เพราะยังไม่มี rank เป็นโหมดออนไลน์เฉยๆนะครับ มาครับนี่ครับค่าทีมของผม23เอ้ย2636นะ 2,000 นั่นแหละครับ มาครับมาดูกันว่าเราจะเจอใคร รอบนี้เอาใช้ทีมบาซ่านะ ไม่ใช่แมนยูแล้ว ตั้งแต่อัปเดตมาก็เปลี่ยนเป็นบาซ่าแล้วครับ นี่นะครับ มาดูทีมของผมกัน นี่นะ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าตัวสำรองก็ยังแบบไม่ดีเท่าไหร่ เกมเพิ่งเปิดนะเนาะ นี่นะครับ ทีมเขา โอ้ มีตัวดีๆเลยนะ อยากได้เดวี่ตัวนี้มาก ไปครับจะเริ่มการแข่งขันแล้ว มาดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ ยังไม่คล่องมือเลยนะแบบ ยังเล่นไม่คล่องมือเท่าไหร่อ่ะมันยังแบบแปลกๆยังแบบอะไรนิดหน่อย ต้องปรับตัวนะครับ เกมเปลี่ยนเราก็ต้องปรับนะ มาครับโรนัลโดไปที่เจอราร์ด ไปที่ปุโยอาจจะไม่มีเสียงพากย์นะครับ เดี๋ยวผมพากย์เอง เพราะยังไม่ได้ใส่ เนย์มาร์ มาที่คันเซโล คันเซโลเปิดบอลมาให้โรนัลโดมงเรียบร้อย เริ่มมาก็ยิงได้เลยนะครับ โรนัลโดครับ โอ้โห ภาคนี้ใช้โรนัลโดนะครับ ภาคที่แล้วไม่ค่อยได้ใช้ นำแล้วครับ1-0จากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เป๊ปนะครับ มาที่วินิซิอุสจูเนียร์ มาที่โรนัลโดส่งติดครับอิเนสตา มาที่โรนัลโดโรนัลโดไปที่เนย์มาร์ เนย์มาร์เปิดมาให้โรนัลโดหลุดแล้วครับโอ้โหโกเข้ามาสาดได้ บอลอยู่ที่โรนัลโดโหชื่อยาวหน่อยอาจจะมองไม่ทันนะ ส่งมาที่ วินิซิอุสจูเนียร์เปิดบอลมาครับนอยเออร์รับได้ นอยเออร์ขว้างไปที่ อิเนสตาหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่โรนัลโดเจอราร์ดครับเจอราร์ดว่าไงเจอราร์ดเปิดมาให้เมสซี่โดนดักได้ครับ อยู่ที่โรนัลโด โรนัลโดส่งติดครับสวยคันเซโลดักได้ เจอราร์ดว่าไง มาที่อิเนสตา อิเนสตาให้โรนัลโด โรนัลโดมาให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่เปิดบอลไปให้โรนัลโด โรนัลโดมงได้ โอ้ชนเสา โอ้โห เทรนเคลียร์ออกมาได้ สวยเจอราร์ด เจอราร์ดช้า ช้าไปแล้ว บอลมาที่เอ็มบัปเป้ เขาส่งพลาดครับ มาที่โรนัลโด โรนัลโดให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ให้เมสซี่ เมสซี่ปั่น โอ้โห ติดเซฟครับ โกใครน่าจะปีเตอร์เช็คไหมจำไม่ได้ เปลี่ยนครับ เอา เจ้าเนย์มาร์เตะไปกดเมสซี่ มาครับ เนย์มาร์ จะมีใครมงได้หรือเปล่า เปิดโค้งๆไปแล้วครับ อิเนสตามงได้เรียบร้อย 2-0 นำแล้วครับ ครึ่งแรกก็นำไปแล้ว 2-0 นานๆทีมงได้ภาคนี้ ในนาที 25 ครับ เอาสวยอิเนสตาดักได้ อิเนสตาเลี้ยงชะลอ แล้วก็ไปทางคิมิช คิมิช คิมิช เปิดไปให้โรนัลโดมงได้ไหมโอ้โห ยังติดบล็อก บอลอยู่ที่เมสซี่ เมสซี่ส่งมา ให้เอ็มบัปเป้ เนี่ยผมยังส่งไอ้หลอดสีม่วงๆนี้ไม่เป็นนะ กับยิงสีหลอดสีม่วงนี้ไม่เป็น ส่งพอได้แต่ถ้าเรื่องยิงยังไม่เป็นนะครับ แต่ว่าก็ ส่งปกติดีกว่ายังไม่ถนัดเท่าไหร่ เมสซี่ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ บอลมาที่แคมเบลครับ วันได ส่งมาติดสวยเจอราร์ดดักได้ ให้เนมา เนมาให้โรนัลโด โรนัลโด โรนัลโดแตะหลบโกแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย 3-0 ครับผม โอ้โห เริ่มมานาทีที่ 38 ก็ 3-0 แล้วครับ ไม่ใช่ปีเตอร์เช็คนะ ใครไม่รู้ คิดว่าปีเตอร์เช็ค บอลอยู่ที่เป๊ปครับ เนี่ยกวาร์ดิโอล่านะ แต่เราจะเรียกว่าเป๊ปนะครับ สั้นๆ เนมา เนมาให้เจอราร์ด เจอราร์ดไปที่โรนัลโด จ่ายพลาดครับ มาที่โรนัลโด ชื่อยาวอ่านยากมาก มาที่เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้กระชากมา กระชากมา กระชากมา ส่งให้ ส่งหรือยิง หรือว่าน่าจะยิงหรือเปล่า ส่งให้ใครดีเรา ทีที่ 42 แล้ว เปิดไปให้คันเซโล คันเซโลพาโอได้ช้าแล้วครับ เสียบอลด้วย ภาคนี้เขาดักบอลกันดีมากเลยนะ เทรนต์เปิดมา โรนัลโญ่ได้โรนัลดินโญ่ให้สวย
Added minutes has been indicated.
คิมิชดักได้เอานึกว่าจะโดนดัก โรนัลโดมาให้เมสซี่โอ้โหจ่ายไม่ดีครับเดวี่ดักได้ จบครึ่งแรกแล้วครับ นำอยู่นะครับ3-0โอกาสยิง5ตรงกรอบ4กรอบบอล61นะเรา มาเริ่มครึ่งหลังต่อเลยครับผม
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to Rosetta Stadium Fund.
เขานะ เขากดแล้วนะ เอาจริงๆภาคนี้สนุกนะครับสำหรับผม เป๊ปสวยเมาเกือบพลาด โรนัลโญ่ มาที่โรนัลโดสวยอ้าวนึกว่าแย่งได้แล้ว เอ็มบัปเป้เลี้ยงผ่านมาแล้ว คันเซโลดักได้ไหม อ๋อโอ้ยเกือบโดนโรนัลโดมงเข้า คุมกองหลังไม่ทันนะครับแต่ภาคนี้คุมยากจริงกองหลัง ยังไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็พอได้นะครับ ให้ใครเอ่ย ให้สั้นๆนี่แหละ ให้เบเกนไปที่คันเซโล คันไปที่เนมา เนมาไปที่คันไปที่เจอราร์ด เจอราร์ดมาที่อิเนสตาอิเนสตาให้โรนัลโด เอาโรนัลโด ช้านะครับยังได้ไหมได้ บอลอยู่ที่เมสซี่เมสซี่เมสซี่หมุนมาให้เจอราร์ด เจอราร์ดให้โรนัลโดเอาติดแคมเบล เอาอะไรตะกุกตะกักมากโรนัลโดโรนัลโดช้าไปแล้วครับ ง้างนานนะภาคนี้แบบกว่าจะยิง เอาบอลเนมายังได้บอลเอาเสียบอลให้เขาอีกตะกุกตะกักมาก บอลมาที่ เอ็มบาเป้เอ็มบาเป้คันเซโลดักได้ ส่งให้ปูโยเอาปูโยเกือบเสียบอลนะครับกระตุกไปนิดนึง เบเกนให้คิมิช คิมิชให้เมสซี่ โรนัลโดโรนัลโดเจอราร์ดเจอราร์ดให้โรนัลโดโรนัลโดว่าไงยิงด้วยขวาอย่างเบาโอ้อลิสันนะโกเขาเพิ่งสังเกตคริสเตียโนโรนัลโดอ้าวเสียบอลให้วีระ คันเซโลให้ที่เนมา เนมาให้โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดช้าไปแล้วครับ บอลอยู่ที่โรนัลโด โรนัลโดอ้าวยังได้ ส่งให้ โรนัลโดโดส่งให้โย โรนัลโดให้เดวี่เดวี่ว่าไงเดวี่เปิดมาครับ นอยเออร์ออกมาตัดไปได้ อิเนสตาแทงให้เมสซี่ เมสซี่กระชากมา กระชากมา กระชากเสียบอลแล้วตั้งแต่ครึ่งหลังมานี่ยังไม่ได้โอกาสยิงเลยนะ โยสวยปูโยดักได้ อิเนสตาอ้าวส่งติดอีก โรนัลโญ่ให้วินิซิอุสจูเนียร์ ให้เมสซี่อ้าวเจอราร์ดสวย เจอราร์ดอ้าวจ่ายพลาดอีก เอ็มบัปเป้กระชากไป เมสซี่เมสซี่ว่าไง เมสซี่ยิงด้วยซ้ายยังติดเซฟครับ วีเอร่า วินิซิอุสจูเนียร์ยังได้บอล ส่งไปที่เป๊ป เป๊ปส่งมาติดคันเซโลคันเซโล ให้โรนัลโดโรนัลโดให้เจอราร์ดเจอราร์ดแทงให้โรนัลโด โรนัลโดว่าไงโรนัลโดยิง เอ้า กดผิดแล้วเมื่อกี้โอ้น่าจะกดผิดปุ่มหรือเปล่าไม่เป็นไรครับเอาโดนสวนเฉยเลย วินิซุสมาสวยหน่อย เมื่อกี้จะกดชิปนะ น่าจะไปกดโดนปุ่มส่งหรือเปล่าทำไมโอ้เสียดายเลยไม่งั้น 4-0 อ้าว จบแล้วครับ ครึ่งหลังก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสกอร์รวม3-0เหมือนเดิม ยิงได้แต่ครึ่งแรกนะ ครึ่งหลังไม่ค่อยมีโอกาสยิงเลยเนี่ยมียิงเพิ่มครั้งเดียวเอง ครองบอลก็ลดลงนิดนึง ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นออนไลน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับขอบคุณมากครับ